สุดโหดครับสุดโหดขั้นนี้ ทุกคนจะจารึกfusoคันนี้ไปจนวันตายครับ พระเอกของงานนี่ดีครับ หืม เนี่ย วิดีดีดีชอบได้ช็อตเด็ด เออแจ็ค ไอ้แจ็คลงมาทำไมเนี่ย
เปิดได้ เอ้ยกระจุกนะเปิดได้มันต้องเปิดประตู กระจุกนะลดได้
น่อ
เปิดได้ มันเบาไม่ได้ ไอ้บอกบอกกระจุกเปิดได้มันทำบอกเบาได้โอ้ นี่แถว
เฮ้ยลงมาไปจะขอคืนมันประมาณไอ้แจ็คขึ้นไปไหม ขึ้นไป ไม่ผ่านดูว่าถอยรถไม่ผ่านเลยน่ะเห็นไหมน่ะ ไม่ผ่านไม่ผ่านสู้เองไม่ได้เนี่ย
จัดมาให้อัดเลย อันนี้อันนี้พี่ตามมานะ
โอ้พี่มารอเองนะนี่เอ็งขึ้นใหม่ไปเอ็งขึ้นใหม่ เอ็งขึ้นใหม่ไป
จมไม่ผ่านเริ่มมาไหม โอ้ลงเดินเดินหน้ามาไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แจ็คแจ็คลงมามาไม่ไม่ได้ ไม่ถึง แจ็คขึ้นแค่แจ็ค แจ็คขึ้นไปขึ้นไป เออเอ็งขึ้นไปไม่ผ่านไม่ผ่านเอ็งขึ้นไปเออ เดี๋ยวน้องจะได้
พอแล้วพอแล้ว โอ้แปลว่าผมใส่เกียร์สองสองเดือน
เออแจ็คน่ะเออน่ะมันไปไม่ถึงน่ะ
พอแล้ว ยกเลยยกเลยเกียร์หนึ่งนี่ไม่ต้องยกเกียร์หนึ่งนี่เดินหน้าก่อน
เอาไหมเอาไหมอุ้ย เออ มันมันอายเขา มันอายเขาfusoน่ะเนาะนู่นเขาให้เทตรงหลุมนู่นเห็นไหมน่ะแจ็ค แจ็คเห็นหลุมไหมน่ะ
เดินหน้าป่ะ
เขาจะไปหอดหลุมมันหอดหลุม
มันไม่ไปแล้วมันลื่นแล้วเนี่ย
ไอ้คือล้อเลี้ยวซ้ายหน่อยเลี้ยวซ้ายหน่อยซ้าย
ถอยหลังถอยหลัง
เอ็งจะเล่นพวงมาลัยป่ะคือล้อ เลี้ยวซ้าย แจ็คเลี้ยวซ้ายซ้ายอีก ซ้ายอีก ยอมแพ้ยัง โอ้แรงดีครับ ล้อหน้ามันเป็นหลุมแล้ว เอ็งยอมแพ้ยัง ยอมแพ้ยัง
นายกครับดันตูดให้ผมหน่อย
ยอมแพ้ยัง
ถึงเป้าหมายหน่อยไป
ยอมแพ้ยัง ยอมแพ้ก็ดำ
ถ้าถ้ามีรถดันผมไม่ยอมหรอก
อ่าดำดำดำ
อ่าจบพุทธก็ได้เอา
เดี๋ยวเจ้าพุทธทั้งหน้า
จบจบไหมผมเราคุณเลย
ครึ่งนึงอ่ะครึ่งนึงอ่ะ
ไม่ไม่นี่ล้อหน้ามันนี่นี่มันติดล้อหน้าเฉย ผู้สู้จริงๆ
เอาจอมาเอาจอมา
นี่นี่นี่เสียมนี่บ่ เสะล้อหน้าน้อยเดียวก็ไปได้แล้วนี่ติดนิดเดียว
มันมันแย่มากเลยนะ
มันสว่างไหมนี่หรือปกติ เราสองขวดอีไม่เป็นไรหรอกนี่
มันอ่ะแต่ยังคงไม่นะ
นั่นแหละ แจ็คผู้ไม่เคยยอมใครแจ็คฆ่ายักษ์
เขาบอกว่าไม่ให้บ้านกรวดเสียชื่อ
เออ เสียแจ็คดัมซิ่งจะนับมาก แจ็คขุดแล้วขุดแล้ว กูเลือกเลือกคันนี้คันนู้นขุดแล้วเสียมาแล้ว
ไม่ไม่ไม่จะขุดทางนี้ออกนี่
ไม่นี่มันติดล้อหน้าล้อหลังไม่เป็นไร
ไม่ฝั่งนู้นได้จมเหรอ
นี่ล้อหน้า
ลองมึงลองมึง
ลองเบิ่งนี่ขุดล้อหน้าออกมันได้แล้วนี่ เมื่อกี้ถ้าเองขึ้นมันได้เทแล้วใช่ไหม อืม
แม่จะหยิบปืนเดียวออกแล้ว
เออ นี่นี่ติดคันนี้ติดนิดเดียว
สบายดีครับพี่
เออข้างหน้าออกนี่ข้างหลังไม่เป็นไรเอาล้อหน้าพอ
สบายหรอก
เดี๋ยวจัดให้น้องหน่อย
ไม่เดี๋ยวเสียชื่อทีมงานบ้านกวดใช่ไหม
โอ้เสียชื่อที่ว่า
เขาบอกว่าไม่เสียชื่อบ้านกรวดเลย
มันกดเสียชื่อไม่ได้พี่จัดไป
เออ จัดไป
พี่ เดี๋ยวตัวจานเถอะนะ ไปดูหลังดูหลัง ได้ด้านเรือด้านเรือเลย
เอาออกไกลๆด้วยขั้นเขียวเนี่ยนี่ฟงใส่ด้วยนี่
ถอยไปอย่ามา
แจ็คแจ็คแจ็ค จะให้ท่าดันเลย
เฮ้ยมาใส่ของได้หลายเดินหนาได้ล่ะ
ไม่เสียชื่อเสียงจริง
ขึ้นมาเอา อู้แห้งยี่ดีครับ อู้ไปได้อ่ะ ว้าว อู้ แม่งไปไหนวะ เอ้ยบิ๊กไบกูบิ๊กไบกู แจ็คสายยาง ภูมิใจภูมิใจ แน่ๆมาให้สุดเด้อ แจ็ค แจ็คแจ็คเอ็งเออ แจ็ค ไม่ พุ่งมาเลยพุ่งไปข้ามเลนมาเลย พุ่งมา
ป้าไม้อยู่นี่เลย ป้าไม้อยู่นี่ป้าไม้อยู่นี่
ไปได้อ่ะ โอ้ นี่ผู้ใดว่าไม่สู้มันบ่ดีเนี่ย หายไปแล้วหรอ
รอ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 แล้ว รอแล้วเลยครับ
ยีคอระรากไม่สมศักดิ์ศรีนะ เอ็ง ทำมาผู้
น้องเกิน
อันนี้ยอมแล้วใช่ไหมนี่
น้องไม่ยอมลง
น้องไม่ยอมหรอกแต่น้องขอรถลากนะโซ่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  โซ่อยู่ไหน
นี่ออกเองไม่ได้หรอก
ออกเองต้องออกเอง เออต้องลงน้ำมาดีดลงน้ำเองลงน้ำเลย โยกโยกลงแน่นอนถ้าโยกเออโยกไหลโยกไหล อันนี้ครับถ้าเป็นอีสูนะบลอดครับ เข้าคางเลยก็ตุยไปแล้วครับปันนี่ดอกจอก เปียวเปียวยู่หัวจิบเปียว นั่นลงนะครับ ลงสุดเลยแจ็คแจ็คลงสุดเลยเออสุดสุดลงให้สุด ดีเลยดีเลย แจ็คแจ็คขึ้นน้ำแจ็ค เป็นไงวะบ่มักมิสู้มิสู้มันแห้งบ่ ไอ้ว่าสุดๆแล้วมิสู้นี่ ฮะ ไอ้ว่ามันสู้บ่ได้ดอก
ว่าหันเป็นตัวไรหกแปดแต่อย่างหน่อยมันแห่ไหม
แม่น
มันยาง
อันนี้เครื่องมันลากลูกได้ผู้นี้นี่หกเอ็มหกหนึ่ง เอ้าถ้าเป็นอีสู้น่ะขาดเข้าห่างกระจุยแล้วดิ้นมานี่ นี่มิสู้ซื้อ ฮิโน่ก็บ่ได้ เอ้ยผู้ใดว่าผู้ใดว่ามิสู้บ่ดีนี่ผมว่าเจ๋งสุดแล้วครับถือน้ำ
ผมผมจะเอาอยู่ดีเลย
นะอยู่ดีก็เจ๋ง เอาข้างไหนมาดึงนี่ เอาไม่ดีก็คืนทำนี่ เอาไม่ห้องดัก ไม่ต้องดึงดอก โซ่ผู้ได้สีดึง ผู้ได้สีดึงโซ่ เอาดากอนวันดึงบ่ เห็นไหมเอาโซ่มาได้ใช้งานเลยเป็นไงล่ะ ต้องดึงครับต้องดึง
ไปแจ้งอันกับร่องใจหมด เป็นโถไม่ได้
ต่อไปนี้คนจะรู้จักแจ็คดัมซิ่งเอ็งมีช่องยัง แจ็คมีช่องยังไม่มีแต่เฟซ
มีแต่เฟซครับ
เออ
ตามได้เลยครับ
เสียแจ็คนี่ดังแน่นอนครับ
โอ้คันนี้ไม่ต้องมาลาก ดาวมา แรงถึงพอพอพอเลยลองเลย แรงถึงแรงถึงลากได้ครับ ทุกต้องงงมะนาว
น้องมะนาว กลัวแต่โซ่ไม่ถึงมันแหละคันนั้นมันจะจมก่อนนะ
เฮ้ยปีนร่องเป็นไหม
คันนี้ก็สิจมแล้ว
เดินมากันเลย มะนาวได้ยิง ได้ยิงอ่ะ
อ่ะก็ก็ก็ หรือแจ็คนิดเดียวนิดเดียวก็ขึ้นแล้ว
แกถอยมายังมีแรงนะจะเอาระบบขึ้นนี่ ได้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 ไหม
เดี๋ยวมันจะจมเดี๋ยวมันจะจม
เดี๋ยว
เกาะเลยเกาะเลย
ไม่ต้องให้น้าลงมาล่างนะ ไปไม่ไหวดอกไปไม่ได้ดอก
ยือแจ็ครถเองแรงสกินนิดเดียวขึ้น
รถของแรงรถลากไปไม่ได้โน
เดี๋ยวเขาสกินนิดนึงเดี๋ยวเองขึ้น
เปิดฟ้าข้างไหม ไม่เปิดนี่มีศักดิ์ศรี
เสียศักดิ์ศรีเองมีศักดิ์ศรีที่สุดยอดเลยดิ แจ็คเองดีดฟ้าท้ายก่อน น้ำก่อน พอพอพอ อ้าอ้า โอ้มันมันครับเอ้าเรียบร้อยครับสบายดี